สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวไลพี่น้อง
ลงคือตาย สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเอื้อยบัวไลหน่อยเด้อป่าลุงขอบคุณล่วงนะ
เลย
สบาย สบายดีป่าลุงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่บัวไลเด้อขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อป่าลุง
เลย
สวัสดีปาลุงผักซ่องน้องมี่เด้อปาลุง
ส่องน้องมีเด้อพี่น้องหากระตั้งมือเศร้านี่
ถ้ากระตั้งมือแรก
ฝากกดไลค์กดแชร์
เจ้านี้เนาะ
กดติดตามส่องน้องมีเด้อพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้
หากันตั้งวางไรนี่
โควิดระบาดก็บ่ได้ไปโรงหาโรงเรียนดอกพี่น้องเอ้ย กะเพิ่นก็เลยว่าให้น้าสาวเปิดซ่องให้แน่ว่าซั่น พอได้เปิดได้เล่นน้ำมูเพิ่นว่า พอได้มีช่อง YouTube นำเขาเจ้าว่าซั่น อย่าลืมเด้อพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมี่เด้อ
เป็นกำลังใจให้หลานเฮาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ หลาน ไปนำไซกับไปนำกันสื่อซ่องน้องมีนั่นแหละพี่น้องเอ้ย สื่อน้องมี บ่ได้ยาวปานใดดอก มื้อนี้เฮาสิ เฮาสิไปไสหรอ
เก็บหมักพริกซอย
สาวอิน
สาวอิน
ไปเก็บหมากพริกซอยสาวอินว่าซะ สาวอินเพิ่นลงมาเพิ่น แม่ถาวรเอาพริกให้ แล้วสิไปเก็บซอย เพิ่งเพิ่งเพิ่นจึงได้ลงมาเทื่อหนึ่งดอกพี่น้องเอ้ย สาวบัวไลก็หากลับมาแต่
ขุดหัวดิน
เมื่อแต่คูดหัวสีดินไปกับน้องอ้อย เมื่อยจนสิตายน้องอ้อย เมื่อยแต่เคยได้อยากได้เงิน กว่าสิได้เงินมันเป็นของง่ายคันเหือบ่ออกเราบ่ได้เงินได้พี่น้อง ขอผู้ใดผู้ใดก็บ่หายแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงนี้โควิดระบาดแฮง โควิดระบาดหลายพี่น้อง คนอื่นก็คันไปขอเขาเจ้าเขาเจ้าก็เดือดร้อนคือกันพี่น้อง ต่างคนต่างเดือดร้อน เขาก็ คือว่าหั่นแหละก็สู้ต่อไปพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทุกท่าน ผู้นางสาวอินเพิ่นกะ อินเลิฟ อินเลิฟเพิ่นกันผู้ ย่างอยู่ผู้ ย่างก่อนนะ กับแม่ถาวร
ที่ว่าที่เขา โกนโผนอยู่
นี่เขาไม่มี กระท่อมน้อยเฮา
งามเนาะ
ทางนี้เขาไม่ตา มีแต่เทียงพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิให้ไปเบิ่งเทียงแบบเทียงเทียงสามสั้นพี่น้อง
แบบลูลานะ
ดูลา ดูลามาเห่า ดูลามาเห่าเลยพี่น้องเอ้ยเลิศเลอ
รู้ละทุกคนบอกล้าขึ้น
เลิศ เลิศเลอเพอร์เฟกต์
จะเป็นรู้ละอะไรคนจะบอกกล้าขึ้น
อยู่กลางหนองกลางผาไอ้ผู้ มาเห็นภาพตัวนี้นะพี่น้อง สาวอินแบบ จุกนักเลย เพราะว่าเต้าตัวนี้แหละที่ว่า ผัวเพิ่นมาเห็ดนะ นี่แล้ว เตาตัวนี้แล้วหัก คือรู้รู้มือได้หามเปิด รู้มือนี้ โอ้ย รู้มือนี้ว่าสัน
ใครยืนใครยืนแตกออกยังบักใหญ่หนึ่ง
คนที่ปั้น คนที่ปั้นเต้ากับเสียชีวิตบัดเต้าผัดยังมารู้อีกพี่น้องเอ้ย
ป้าโคตรใหญ่เลย
ปาด
งู
ใช่ ว้าว งูบ่ ใช้งูนะ เบิ้นขี้ตู้อะ ปาดความใหญ่พี่น้อง
คนกู
อืม มาเห็นอดีตแล้วตั้มจุกว่าบ่ได้เลยเพิ่นก็ดิ อดีต ที่ว่าผัวเพิ่นมาเคยมาก่อเต้าในนี่ให้แม่ทวรหั้นนะรับจ้างพี่น้อง อย่าเข้าไปเลยอย่าเข้าไป เพิ่นรับจ้าง รับจ้างอัน
อย่าเข้าเบิ้ลอย่าเข้าถือไปยังเซียนน่ะ มา
ผ่านไม่ได้เลย
รับจ้างพอได้ใส่ได้จ่ายในครอบครัวเลย
เอาไว้นี่
นี่แหละบ่จ่อยเพิ่นมาเฮ็ดนะพี่น้อง เต้านี่แหละ คันแม่นจกกะคันแม่นบ่เป็นเท่านี่ได้ประมาณสามสิบสอบ
คมคมคม
ฐานปะ ใส่ ป้าพ่อเฒ่าไปใส่
เสียงของกู
บ่บ่เบิ้นพ่อเฒ่าไปใส่
เสียงของกูดูสิเสียงไหน
เบิ่ง ป้าพี่น้อง อยู่กลางน้ำพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ สองสั้นสามสั้นพี่น้องเอ้ย ป้าด โอ้
นี่อัดไว้
เราอัดไว้บ่ โอ้อยู่เทิงน่ะกระสันหนึ่งพี่น้อง เป็นสันป้าด
เป็นสันอีกบ่
เลาะเข้ามานี่
แม่จะเตรียมมาใส่อันนั้นกระเจว
พี่น้อง
มาใส่กระเจวน้ำ
สองสั้น
สัตว์หลุมอีกไม่ก็ไป
ป้าดใหม่ โพดโพ
เสือนอน
พุ่นมองนอนเพิ่นกัน เฮ้ย ไปที่ว่านั่น เฮ้ย ป้าดพี่น้อง ไม่นะ
เสียว
โดยโดยโดย
เสียวหนักเลย
มีหมองหนังหมองโอ้ยจะเป็นอากาศดีเลย
ให้ตื่น
ป้าดผู้พี่น้อง
ว้าย
จะมาห้องดังแท้ อืมหมองหนัง
ให้นอนกัน
หมองหนังพี่น้อง
ให้นอนกัน
โอ้
เจ้าติ้วมันเป็นเหือเลยนะลูก
เจ้า โอ้ยบรรยากาศอยู่นาพี่น้องโอ้ยเป็นนาอยู่นาส้ม
ไปนุ่งกับหนังของกู
เบิ้ลอีหยังนะเบิ้ล เหือบ่
ต้องก้มพี่น้องเอ้ย
แมน
สองสั่นสามสั่น
บวก
ตะปวก อย่าอย่าไปลูกอย่าไป
นะบอลนะ
อย่าลูกนะ
แหว
อืม หมองเกลือปลา
บอลไหน
มาไหมลูกมาไหมเลิกเถอะ อ้าเห็นเป็นหมา มามามา เป็นหมามีแต่ไม้ พี่น้อง
ใครมึงดู
เลิศเลอ perfect เลิศมากเลิศ
มีมีโลโล
ใช้บ่ได้ลูกละ
มีโล
อืมไม่เลาะ
เออจะเบิ่งใครได้
ประตูประตูเขาเฮ้ย
โยเขา
ประตูเขาพี่น้องเนี่ย
โอ้โยเขาดู
อันนี้เป็นล้ออันนี้นะ เขาบ่ได้ลูกเขาบ่ได้แล้วตีอัดแล้ว
มันนัก
ป้าไปเก็บมาพริก ป้ารีวิวเถียง เถียงสองสั้นพี่น้อง
เสียงกะอู้
พี่น้อง เป็นกระเบื้อง
ครับครับ
คักคักเลิศเลิศเลิศ
กระเด็นเด้เนาะ
กระเด็นหมด ว้าพี่น้อง บรรยากาศ
หักขนาด
โอ้สาวอินผลเก็บมันนะอยู่พวก
มันแล้วก็
คันน้องเราเนี่ยมีแต่ไม้พี่น้อง แต่ไม้ยังคืนอ่ะงูลายพี่น้องเอ้ย เพราะมันหก อืมมะเขือ อันนี้ผักกระเฉด ผักกระเฉด ผักเราบ่ค่อยได้กิน เบิ่งพี่น้อง เถียงนะ <coughs> อืม
ลองโดดลองดู
ยายอินเอ้ย เบิ่งเน็ตเต้าผัวเจ้าก่อเลย
ก็เปิดให้เบิ่งได้คลิปสุดท้ายไว้นั่น
โอ้ย เพิ่นจะเบิ่งคลิปเก่าที่ว่าผัวเพิ่นอันปั้นเต้าตะกี้นะพี่น้อง
ก๊อกยังก็
อ้าหมักผิก
มาแปะปะ
จัก เต้ากับไปน้ำบ่าวจอยแหละพี่น้อง เต้ากับเสียชีวิตคือกัน เต้าก็มีชีวิต
โอ้ยเป็นญาติจะงูได้นี่ ป้าขางผีก็มี
คุดในสาย
ฮะนี่
อืม
เอ๊ะ เกินไป
พี่ร้อยขึ้นมา
เป็นไปนู่น
ไปเก็บอ่ะลูก นี่กระติกนี่
ติ๊กหรอ
ป้านหมักผิก
ก็พ่อแล้ว
หมักผิกงามงามพี่น้อง อืมเพิ่นอยากเบิ่งคลิปเก่า
พี่น้องเอ้ยเที่ยวขีกอยู่นี่
เออ
อยู่ข้างน้อง
เก็บหมักผิกอยู่ข้างนอง
เที่ยวขีกมันกินแรงมันขีกกิน
แม่ทาวอนให้เพิ่นซื่อๆนี่ละ เห็นเพิ่นบ่มีกิน
เพื่อป้าเที่ยวขีกเพื่อ
อืม หมักผิกก็ได้เพชรแท้ๆ
ว่าตามมัน เช่นมัน มาม่ามันได้เผ็ดเผ็ด
โอ้เทียงนา
เพื่อนอ่ะนะ
อดีตเต้าของกัน
เพื่อน
บ่าวจ่อยได้นะ
ดุมเทียง
กับไปน้ำบ่าวจ่อย
เจ้าอันเพชรอุบลเนาะ
เรียกว่าสิมาเห็นนะ
เพชรอุบลบ่าวเพชรอุบลเพิ่น
อ่า แล้วเต้าก็ไปน้ำผู้เจ้าแล้วนะ
เต้าก็จนไปน้ำผู้เจ้าพี่น้อง
เฮ้
โอ้ย เฮ็ดผู้เจ้าไปแล้ว
เย็นค่ะ
เต้าก็ไปน้ำ
น่าเล่าอยู่นั่นเอง
โอ้ชัดตีนกันนะลูกโอ้
อืม
เทียมนะลูก
หำหำหำ
เด้อบาง
หักบัดงาบัก
หญ้ากะลานกระบูไปพี่น้องเอ้ยมึงดูนะ
อืม บริยานพี่สัง
อืมไป
เก็บแล้วละ
ย่านเงี้ยวเลยร้านก็ดี
ให้เราเก็บให้เราเก็บเก็บซอยละนะ
เก็บแล้ว
แกอะไรไม่อัน
เก็บในใดเนาะมันยังอ่อนอยู่
เก็บอะไรเก็บเอาอะไร
โอ้ยยังอ่อนอยู่
อ่อนผู้ชัง
สมหกเทเนาะ
อืมเบื่อหญ้าเนาะ
อือหญ้าพวกนี้นะ
เอางัวมาเลี้ยง
อือ
เอาแล้วหมดมายังเนาะเบิด
อือ
เก็บเอาโลดย่ออ่อนว่าแกเก็บโลด
เพิ่นนะมาลงมาเล่นนี่แล้วก็ลงมาเก็บบักพริก มาเพราะว่าเห็นเต้าอัน เบาจ่อยเบาผิดอุบลเพิ่นโอ้ยเพิ่นเต้าก็ไปนำผู้เจ้า คนนั้นคนก่อผัดตายเต้าก็ยังตายนำพะนะ
อืม
ที่แท้มุ่งยาให้อย่างดีนะ
ลุงก็ได้ผู้เจ้าบ่อยู่ก็ไปได้ผู้เจ้าแล้วเต้ามันก็บ่บ่ทนดอก
อืม
มันบ่ได้คั่วด้วยสะพาน
อืม
มาพีกระสุนนักปัญญาพี่น้องเอ้ย
เจ้าต้องมีแต่บักจ่อยมันจกมาลง
หญ้าก็พีกระเจ็บเห็น
ง่วงยังรักท้องรักอยู่ อ้าไปถึงเขาเลยค่ะอยู่แล้วแต่ มันก็เรียกง่วงแล้วบาดเจ็บผิดหล่น
อืม
ให้สิเลี้ยงให้
มันพีอันนั้นมันขึ้นหน่อย
นี่แหละพี่น้องกันเอ้ยน้องเห็นเพิ่นบ่มีหยังเพิ่นก็ ช่วย
หัวบ้า
ให้เอาไปกินไม่ซื้อให้แหละ
มันรู้มูนี่
หมูได้ว่าก็ไม่ใหญ่
อืม
แม่บังบุ้งนี่
หมักพริก สวนเพิ่นก็ มีแต่หญ้า
อืม
ไปไปอิน
คันเคี้ยวมันก็จะเป็นนี่ดอก
คนมาแล้วอีเลย ใครจะนอนในเถียงในเถียงหน่อยนี่นะ ฮะ
เทียมหน่อยตัวละ
กูนอนแต่ยามดับนาสิเด้
มันเย็นจะจ้อย
เย็นบ่ จะแล้วผู้ก่อเต้าเคยนอนอยู่บ้านยันบรินอนดอก คุณว่าจะเห็นเต้าอยู่เมื่อคืน
มานอนจะเถื่อได้อิน
ฮะ
ว่ามันสินอนจะเถื่อ
เออ
จัก
เข้ามามันก็เมื่อมันก็เฮ็ดสิเสระ
เออ
อืม
ยันว่าเออหมูได้หมูเมื่อแล้วเฮ้ยก็ฟุ้งวนลงไปก็รับเนาะ
โอ้ไปเย็นเลย
บ่ได้นอนเด้อเด้อ
บ่นอนเด้อบ่เมื่อก็ไปมาที่นอนเฮือนเด้อเฮ้ยเอ้ย
อืม
เออเมื่อเมื่อก็ ขึ้นก็ไปเฮือนได้ไปเยี่ยงต่อได้
โอเค เออ
พาเยี่ยงนะ
เพิ่นเพิ่นมาก่อเต้าเฮ็ดหยังแล้วเพิ่นเมื่อเมื่อน่ะไปเยี่ยงต่อ
เออเยี่ยงต่อได้คือมาเมื่อเช้าก็บอกเมียเฮ้ย
โอ้ย อืม
มีปลามีนกมีกระป๋อมปิ้ง จะกินถูกมาเลย
อืม
ไปกินนั่นตั้งเถือกเลย หมูกินหมูบ่ได้เขาเฮือนเนาะ
อืม
ไปแล้วบ่บ่กินบ่เขาบ่กินโลด
เออว่าเรานอนตัวนี้แหละอ่อย
อืม
แต่กินกับลูกแล้วเพิ่นว่า
เรานอนเพียงตัวนี้
อืม
มีมือเดียวแล้วกินข้าวน้ำมือถูกจับมันแหละ
อืมอืม
มือที่ว่าบ่เห็นเพิ่นมาเด้
อืม
ที่สังเกตอยู่ได้ว่าเอ้ามื้อนี้คือเพิ่นมาเมียก็ตรงจิรอเนาะ
อืม
แต่กูจิรอได้เมียก็ได้
อืม
อัน เมียก็แบ่งกับลูกว่า ไว้พอว่าพอมากแล้วมีโนกิน คือน้องบ่เจ้าก็บ่เห็น
อย่าดึงลูกอย่าดึง
อ้อมกูมือแล้วบ่เห็นเนาะ
มันสิตกนั่นเจ้ย
หมู่หมู่ว่าว่าจอยถูกจับก็ยังบ่เชื่อได้
อืม
บ่เชื่อนะว่าว่าว่าไปทางป่าเฮ็ดหยังให้เขาเนาะ
อืม
เนี่ยเขาเขาว่าเร็วเขาว่าเขาถูกจับแล้วเขาไปแล้ว
อืม
แต่ถามถามพวกพยามเขาบอกว่าพ่อแม่ของร้อนบ้านเฮาได้จับเขาว่า
อืม
มาแต่เมืองเหรอเฮาก็พิจารณาได้เขาก็มาสืบลายมือเนาะ
อืมอืมอืม
เป็นโรบิโก้เขาก็แนบเขาไปเฮือนอยู่ได้ตอนนั้น
อืม
ตอนนั้นมันพอไปไปทางใดมันก็นอนอยู่เฮือนช้ามือเฮ้ย คือมามือทีมันก็ไปแล้ว เมื่อเมื่อนั้นช้ามือนอนนั่น เพิ่นได้กินน้ำเนาะผมมือมาเฮ้ยก็ชื่อน้ำน้ำมีเงินอยู่บ่
อืม
มีแล้วไปเช่นโอ้ยเช่นก็เขาใช้เช่นบ่เมียว่านะ เมียก็ชื่อนมให้ยาชูกาแฟ
อืม
ขนมไข่แล้วเฮ้ย เอามือเดียวนะ
อืม
กินกินแล้วก็นอนแล้วก็ อาบน้ำแล้ว นอนต่อ
อืม
เมียก็ไปแล้วไปหากุดโลแล้วมาแรง มาก็ยังนอนได้ ยังนอน
อืม หมกพริก หมกพริกผมขย้อยขย้อยตัวนี้ก็ได้
อันที่ชงคนนุ่งให้เต้านะก็ชงเมียได้นุ่งนะ
อันนั้นอะไร
เออชงอันนุ่งแต่ละเทือนี่ชงเมียได้
เออ อืมอืม
หมูยาหายบ่ได้ยอมแกเด้อ
ฮะ
หมูยาหายมันของเพิ่นก็บ่อึด
เออ
ชงนะ
เออส่งเสือคือกัน
อืม บ่เอาบ่
บ่
เออ
ของเพิ่นก็มีบ่อึด
อันชงเมียให้มันย่อมมันย่อมเปลี่ยนได้กระโหมจะได้ดำดำได้
อืม
อันชงให้ก็ดี
หักใส่อยู่ฮะ
อืมใช่จะเมียว่าแก่แล้วเปลี่ยนตัวใหม่แล้วก็มีตัวเดียวบ่เมียว่าชงตัวคือบ่รู้บ่ยาก
อืม
บ่ชงไม่เอี้ยคนมาเชื่อก็
อืม
มีหลายโตบ่ห่มห่มตัวเดียวนั่น
อืม
เสียเรียกคนว่า
เออ มายังตา จะบ้านพูยบ่น่ะนะ ปาดโต
โอ้ ให้ปะโตกับบ้านพุยบ่
ตาจะมาบ้านพูย
ก็หาถามบ่ได้ว่าเสียงดังไม่แต่
อืม
ว่าคือคือข้างอะไร
อืม พี่น้องฝนฝนสิมาไหลได้ผ้าดังหึมๆเลยพี่น้องเอ้ย พี่ให้ใส่ห้องสาวอิน
เออ
คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมาตุกุทุกคนสบายด
สวัสดีพี่น้องเด้อ
ี
พบกันใหม่